นี่เป็นไง ตอนนี้ของเต็มร้าน เอ็ม พี เลยนะจ๊ะ งานใหม่เข้าคอนโดอีกแล้ว เครื่องสแกนหน้า Hikvision ตัวนี้ตัวจบทุกโครงการ High End ที่สุดแล้ว มาพร้อมกับตัว Fingerprint จะเข้าไปติดตั้งหน้างานลิฟต์ทั้งหมด สี่ ตัว ความสูงของลิฟต์ สี่สิบ กว่าชั้น access ตามประตูตรงลานจอดอีก รวมๆแล้วประมาณ สิบสาม จุด แล้วก็ด้วยโปรแกรมของ HikCentral ก็ใช้งานได้ดี งานนี้ก็ประมาณ เจ็ด วัน เดี๋ยวเสร็จงานแล้วจะพาไปชมผลงานกันนะจ๊ะ ยังไม่พอแค่งานโปรเจกต์นี้นะ อาทิตย์หน้านี่จัดเตรียมรอแล้ว ชุด Access ประตู SenseFace Series สองอีก สี่ ประตู ตอนนี้หน้างานติดตั้งไม้กั้นอยู่อาทิตย์นี้ สัปดาห์หน้าเราลุย Access ต่อ ยังไม่พอ <laughs> เครื่องบันทึกลงเวลา สี่ เอ โอ้โห คิวรออีกประมาณ สิบเก้า ติดทีละสองทีละสาม เพราะว่ามันดีจริง ตู้ไม้กั้นอยู่ด้านหลังก็ไม่ได้เดินไปนะ เพราะว่าเต็ม เดือนนี้เป็นไง น้องจ๋า คิวเราไปถึงไหนละ สิ้นเดือนแล้วนะ ลูกค้าทุกท่านต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ลูกค้าทุกๆคนเลยเนาะตอนนี้ช่างเราก็แบบสู้กันสุดใจเลย ทั้งฝุ่นเอยทั้งแดดเอยทั้งหนาวเอยตอนนี้ไม่สบายก็ยังสู้ และเดี๋ยวถ้ามีงานอะไรเรามาอัปเดตกันอีกรอบนึง